ส้มตำแซลมอนค่ะ วันนี้นะคะ วันนี้โมจะมากินกับผักแคลลี่นะคะ แคลลี่ แคลลี่ ผักเคล นี่เป็นแบบนี้ เมนูล้างตู้เย็นด้วยนะคะ เมนูล้างตู้ผักกับผักเคลค่ะ อร่อยมาก รสชาติก็คือจะคล้ายๆคะน้า มันๆ ที่เขาเอาไปทำสลัด อร่อย แซ่บจ้ะ ผักมันๆ ทำคล้ายๆแบบสลัด ใส่น้ำสลัดก็อร่อย ผักบุ้งลวก ผักเยอะมากวันนี้ กินยาวๆไป กินผักเยอะๆ กระเจี๊ยบ แซ่บ เอาไปซื้อที่ท็อป อร่อย ผัก ห่อก็ได้ ห่อ พัน ใส่น้ำมันไปด้วย ผักเคลลี่ เคลลี่พันขนมจีน มัน หยอดมาละ จ้า อร่อยลูก เราไปซื้อข้าวให้ลูก แล้วก็เลยแวะท็อป อร่อย อะไรหรอ กินผักเยอะๆ ม่วนใช่เลย ทำไมวันนี้มันไม่มีน้ำ มีนะ แต่ขนมจีนมันเยอะเหรอ สงกรานต์โมก็อยู่บ้าน ไม่รู้จะไปไหน เบื่อ หมดวัยแล้ว ขี้เกียจ หาทำอะไรกินก็สนุกดี มีความสุขอยู่ห้อง แต่แบบไม่ได้ feel อยากออกไปเล่นฉีดน้ำอะไรเงี้ย ไม่ได้ feel นั้นอะแล้วอะ feel แบบไปตอนกลางคืน แล้วก็มีที่สิงอะไรเงี้ย แบบร้านชิลร้านอะไรเงี้ย แต่แบบไม่ได้อยาก feel แบบเดินฉีด คนเยอะๆอะไรเงี้ย แต่เมื่อวานโมไปกินข้าวที่ RCA มา คนก็เยอะมาก นั่งดูคนสนุกดี นั่งดูคนแทน ผักขาที่เหลือ ล้างตู้ หมดแล้วผักเซตนี้ เนี่ยคะน้า น่าจะตระกูลเดียวกันไหม แต่ว่าอันนี้มันจะ แต่ไอ้ผักเคล เคล เคลเนี่ย มันน่าจะมีความมันกว่า มันกว่านี้ แต่อันนี้น่าจะมีความกรอบกว่า เพราะว่าต้นมันอ้วนกว่า แต่โมอะเคยไปกินร้านแบบที่เขาขายสลัดอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาใส่ผักอันนี้อะ แล้วเขาราดน้ำสลัดมันอร่อยมากเลย มัน ไปแล้วค่ะเพื่อนๆ เจอกันใหม่คลิปหน้า